เช้านี้ของนิวัฒน์ก็เหมือนกับทุกๆวันที่จะต้องมาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงอนไก่ นิวัฒน์ทำหน้าที่ตรวจรักษาโรค จ่ายยา หัตถการ ไม่เว้นแม้การทำความสะอาดสถานที่ร่วมกับเพื่อนๆด้วย เพราะสถานพยาบาลแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ ดังนั้น บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนจึงต้องทำงานทุกหน้าที่เหมือนกันหมด
ประชาชนที่มารับบริการของเราต่อวันเนี่ยเฉลี่ยประมาณ หกสิบ คน เจ้าหน้าที่พอไหมที่นี่ไม่พอแน่นอนถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะหมุน หมุนกันจากที่บุคลากรเราไม่พอก็เลย ขอจังหวัดก็ไม่ได้ ขออำเภอก็ไม่มี support ให้เราเลย เราก็เอาแค่คนของเราที่เอาทำยังไงทุกคนต้องมีใจอะใจบริการมากเลยตรงเนี้ย
ด้วยเหตุนี้ กองทุนโรงพยาบาลตำบลหนองแวงจึงเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงอนไก่ โดยได้รับการสนับสนุนจากสสส นั่นก็เพื่อชาวบ้านจะได้รับบริการทางการแพทย์ได้มากที่สุด
ทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ให้พี่น้องได้ไปใช้บริการที่ใกล้ตัวใกล้ใจ ก็เลยตัดสินใจว่าทำให้เป็นกองทุนโรงพยาบาลตำบลเถอะ ก็เลยออกประชาคมแต่ละหมู่ว่าเห็นด้วยไหมพี่น้องประชาชนเขาก็ตอบรับอะครับว่าเขาต้องการอยากจะมาทำในส่วนตรงนี้ ก็เลยเป็นกองทุนโรงพยาบาลสองบาท และเป็นเครือข่ายกับปากพูนก็เลยสมัครเป็นเครือข่ายเสร็จแล้วสสสก็ส่งทีมงานเข้ามา ดู ว่ามันเป็นไปได้ขนาดไหนอย่างไรสสสก็มามาดูในส่วนตรงนี้เสร็จก็โอเคตอบรับก็ให้งบประมาณมาสนับสนุนในส่วนตรงนี้ยี่สิบเอ็ดล้าน
กองทุนโรงพยาบาลตำบลหนองแวง หรือกองทุนโรงพยาบาล สอง บาท เป็นกองทุนที่ผู้สมัครจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กองทุนเพียงเดือนละ สอง บาท หรือปีละ ยี่สิบสี่ บาท สมาชิกที่เป็นผู้ป่วยในจะได้รับสวัสดิการ หนึ่งร้อย บาทต่อคืน มีกระเช้าผลไม้หรือของมีประโยชน์เข้าเยี่ยมเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ป่วย ในกรณีเสียชีวิตได้รับโลงศพและเงิน ห้าร้อย บาทพร้อมพวงหรีด สำหรับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหงอนไก่ยังมีมโหรีพื้นบ้านใช้เป็นดนตรีบำบัดให้กับผู้ป่วยที่มารอรับการรักษาอีกด้วย ส่วนสาวน้อยหน้าใสที่กำลังฝึกงานอยู่นี้ คือหนึ่งในนักเรียนทุนจากกองทุนโรงพยาบาลตำบลหนองแวง อันเกิดจากปัญหาคนไม่พอ หมอไม่อยู่ คณะกรรมการกองทุนจึงเกิดแนวคิดในการส่งลูกหลานที่เรียนดีของสมาชิกไปศึกษาเกี่ยวกับการพยาบาลหรือสาธารณสุขศาสตร์ เพื่อกลับมาดูแลรักษาชาวบ้านในพื้นที่
ทางเทศบาลเองก็เลยเเรามีงบเราน่าจะเอาเงินจากกองทุนนี้แหละ หาเด็กที่เรียนสามารถสอบด้านสาธารณสุขได้ส่งไปเรียนอย่างน้อยก็มีเรื่องของสำนึกรักบ้านเกิดให้เขาอยู่ในพื้นที่ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนก็คือพี่ป้าน้าอาเขาผลที่สุดที่เราเราต้องการก็คือประชาชนได้จากเราเข้าถึงสถานบริการได้ได้มากขึ้น
นิวัฒน์นับเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เพิ่งจบใหม่ เขามีความตั้งใจที่จะมารับใช้พี่น้องชาวบ้านอย่างเต็มกำลัง นั่นก็เพื่อการมีสุขภาพกายและใจที่ดีอย่างยั่งยืนของชาวประชาในบ้านหงอนไก่และบ้านหนองแวง รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย
ตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็กครับว่าจะเรียนทางด้านนี้นะครับ ก็ได้ทุนไปเรียน ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้มาพัฒนาได้มา ช่วยเหลือ ชุมชนของเรานะครับ นอกจากได้ดูแลประชาชนแล้วนะครับ ก็ ก็ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ได้ดูแลพ่อแม่ยังไงผมก็จะดูแล ชาวบ้านในชุมชนของผมให้ดีที่สุดสู้ๆครับ
สนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ